เดี๋ยวตัดรากก่อน ข้าวเนี่ยจะแตกกอแตกสาขาดีมากเลย แล้วก็ทนโรคด้วย คนอื่นเขาเป็นเพี้ยกันแดงแบบทั้งแถบตอนข้าวยังไม่ถึง1 เดือนเราก็ไม่เป็น หนอนกอ เราก็ไม่เป็นแต่เมื่อใส่ปุ๋ยครั้งแรกแล้วอ่ะพวกหนอนอะไรจะลงเราก็ป้องกัน นี่ดูรากขาวชั่วโอ้โห นี่ สุดยอดไหม สุดยอดไหม นี่ดูเทียบกับหน้าเรา เนี่ย ยาวกว่าหน้าเราอีกอะ <laughs> ยาวกว่าหน้าเราเนี่ยดูดิ แล้วกอดูดิแตกสาขา นี่เป็น MG สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มาพบกับช่องเกษตรรับทรัพย์โพที่บูสเตอร์ เราจะมาฉีดข้าว MG พื้นที่ 19 ไร่ อายุข้าว 53 วัน เรามี เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวเราเอาของที่ตำมาใช้นะอันนี้โพที อันนี้บูสเตอร์ ผลสมบัติเรา <laughs> พอเงินพอทอง ฉีดแล้วเป็นเงินเป็นทองเกษตรกร จะลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต ข้าว พัน MG อายุ 53 วันใกล้ตั้งท้องแล้วเราหว่านปุ๋ยไปเมื่อวานบูสเตอร์เหมือนเดิม บูสเตอร์เนี่ยมันจะเป็นสารไคโตซานบริสุทธิ์เป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุด มีความเข้มข้นและมีคุณภาพสูงตัวนี้จะช่วย ส่งเสริมการเจริญเติบโตของรากลำต้นใบดอกผลช่วยสร้างภูมิต้านทานโรคและแมลงช่วยในการตรึงธาตุอาหารของพืชและยังปรับสภาพสมดุลสิ่งแวดล้อมเราสังเกตเราเพิ่งมาใช้ตัวนี้นะโอ้โหเราใช้ปุ๋ยกับสารเคมีไม่เปลืองต่อไปตัวที่2ที่เรารู้กันอยู่ว่าเราใช้มาตลอด2 ปีสารเพิ่มประสิทธิภาพพืชโปรทีสูตรอีออน เล็กกว่านาโน5 เท่าตัวนี้จะปรับสภาพดินรากให้แผ่ขยายได้ไวให้พืชโตเร็วใช้ได้กับพืชทุกชนิดพืชนำไปใช้ได้ทันทีวันนี้เราจะใส่เป็นตัวอะมิโนโกเนี่ยถ้าภาษาวิชาการมันก็จะมีบทบาทต่อการสังเคราะห์แสงช่วยในการส่งเสริมแต่ที่ฉีดอะไรไปเนี่ยมันจะดูดซึมธาตุอาหารของพืชเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพและที่สำคัญมันเป็นโมเลกุลขนาดเล็กเมื่อฉีดพ่นแล้วมันจะซึมเข้าสู่ลำต้นและใบประสิทธิภาพของโฟเนี่ยจำเป็นเนี่ยที่จะใส่ร่วมกับปุ๋ยเมื่อคุณหว่านปุ๋ยไปแล้วคุณฉีดโกบูสเตอร์แล้วก็โฟทีตามเลย โกเนี่ยจำเป็นต้องใช้ร่วมกับปุ๋ยเคมีหรือหลุมปุ๋ยอินทรีย์ชนิดอื่นๆนะเพราะว่า ย่อยปุ๋ยอ่ะมันเป็นอาหารของข้าวดูดพื้นที่19 ไร่ใช้น้ำ95 ลิตร เหมือนเดิมคุณผู้ชมไคโตซานบริสุทธิ์บูสเตอร์แรงคูณ4 3ชั้นน่ะ ไม่เป็นอันตรายนะดูนะ เขาจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหม เข้มข้นมาก ไคโตซานบริสุทธิ์ จะกินให้ดูก็เกรงใจ 95 ซีซีตวงเหมือนเดิม มันฝาของเขามีมาตรวัดบอก เขาสูงที่30 1 1คือ30นะ2คือ60 3คือ90อีก5 ซีซี เดี๋ยวให้เห็นชัดๆเพราะว่ามาตรวัดเขาจะเป็น 2.5 ใช่ไหม มีบอก5 ซีซี เป๊ะเราเป๊ะไม่ต้องแถมแรงคูณ4อยู่แล้วอ้าวใส่ไป ใส่บูสเตอร์เสร็จคนต่อ นี่ ไม่ได้แบบไม่ได้ acting นะนี่ แต่จะไม่กิน <laughs> ไม่กินโชว์นะ อ่ะ ต่อไป เอ้าต่อไป โฟทีสารเพิ่มประสิทธิภาพพืช1 ไร่ 1 ช้อนง่ายๆเลย ถ้าพืชผักสวนครัวก็ครึ่งช้อน เป็นพืชเศรษฐกิจข้าวมัน อ้อยข้าวโพด1 ช้อน ถ้าเป็นไม้ยืนต้นผลไม้ใส่2 ช้อนไปเลยฉีดโคนแล้วก็ฉีดพุ่มใบถ้ายางก็ฉีดหน้ายางถ้าเป็นทุเรียนเป็นโรคอะไรต่างๆก็ฉีดไปอ่ะจัดไป ใส่ไปค่ะ9 ช้อนปาดเรียบนะ ถ้าลมมาระวังปลิวนะนี่เห็นไหม1 2มือคนเรามันไม่เท่ากันนะจะบอกให้3บางคนก็ได้40บางคนก็ไม่ถึง4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15มูลนะเนี่ย16เยอะไป17 18 19ยังเหลือหน่อยนึง ใส่บูสเตอร์แล้วก็ผสม ให้เข้ากับน้ำ แล้วก็ใส่ 4T ตามก็ผสมกันอีก ให้เป็นหนึ่งเดียวเดี๋ยวมาดูนะ ดูทุกครั้งเราจะให้ดู โอ้โห เนียนกิ๊บ ชัดไหม เนียนกิ๊บเลยเนียนกิ๊บเลยเนียนมากเลยเห็นไหม ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นกับสภาพน้ำของเจ้าของด้วยนะบางทีเราเลือกน้ำไม่ได้ โอเคเนียนกิ๊บเสร็จอ่ะ นี่ดูเดี๋ยวจะให้ดูเหมือนเดิมอีกได้อันนี้ไม่มีปัญหาได้ ไม่ใช่เรื่องอันนี้อ่ะต่อไป
3
ตัวสำคัญสำหรับนาข้าว อะมิโนโก มันเป็นจุลินทรีย์เชื้อเป็นนะวันนี้เราจะฉีดเป็นอินทรีย์ทั้งหมดไม่ใส่เคมีเลยเหตุโนโก เป็น จุลินทรีย์เชื้อเป็น ถ้าใส่รวมกับสารเคมีแล้วมันจะไม่ได้ประสิทธิภาพเลย ใส่เลย ดูน้ำก็ไม่ พิสูจน์กลิ่นนะ กลิ่นมันจะเหมือนแบบ ผลไม้รสเปรี้ยวอ่ะการดองมะม่วงกลิ่นดองมะม่วงเนี้ยดูนะ ทำการผสม นี่ค่ะ3ตัวรวมกันมาดูต่อ อ่ะค่ะเรียบร้อย เนี่ย เหมือนเดิม ปลอดภัยวันนี้เน้นปลอดภัยอย่างเดียว เห็นไหมมันใสมากเข้ากันได้ดีเลย3ตัว บูสเตอร์ 4T Grow เราตั้งเป้าหมายไปแล้วเพราะเราเคยทำได้แล้ว19 ไร่ 22 เกวียนเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันว่า ฤดูกาลนี้เราจะได้เท่าไหร่ เราจะบอกว่าเดี๋ยวนี้มันมีแบบของลอกเลียนแบบและของปลอมเนี่ย เยอะมาก ของแท้ ต้องมีรหัส ตัวแทนเท่านั้นนะ บูสเตอร์ 4T อะมิโนโก ค่ะคุณผู้ชมทั้งนี้ทั้งนั้น การจะได้ ผลผลิตมากอ่ะมันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยสภาพแวดล้อมด้วยนะดินน้ำอากาศการแลเขาอะค่ะพูดแบบนี้ดีฝ่า บางทีหนาวจัดบางทีร้อนจัดบางทีฝนตก โรคมาอย่างหน้านี้เป็นโรค เพี้ยไฟใช่ไหมเพี้ยไฟระบาดอย่างเงี้ยค่ะ หน้าที่แล้วก็เป็นโรค ไวรัสเชื้อราระบาดอย่างนี้กับพันธุ์ข้าว MG อย่างนี้เราต้องเลือกพันธุ์ข้าวด้วยบางคนปลูกพันธุ์ข้าวซ้ำๆเป็นดอกกระถิน อะไรหลายอย่างปัญหาเรื่องดินใส่สารเคมีใส่ปุ๋ยเยอะ ค่อยๆคอวยอคิดวิเคราะห์แยกแยะ ด้วยนะคะ ลาไปก่อนค่ะ